สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สถานีตำรวจภูธรหัวหิน สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ จัดกิจกรรมเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกกัมปนาท นาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน เป็นประธานอ่านสารจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร และให้โอวาทแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมนำร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าสถานีตำรวจหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื่องในวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นได้นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่และอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตเนื่องในวันตำรวจ หลังจากนั้นร่วมถวายจตุปัจจัยไทยทานและอาหารปิ่นโตเพลและประพรมน้ำพระพุทธมนต์ โดยมีนายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรี นายวรพลลิมาคมประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน พร้อมด้วยนายวสวัสดิ์จรุนจิตไพรัตน์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการกตตรพร้อมคณะ และหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กรภาครัฐ เอกชน และข้าราชการตำรวจร่วมพิธีและที่สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีนำข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทุกแผนกงานร่วมกันประกอบพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิบเจ็ด ตุลาคม และครบรอบการกำเนิดตำรวจไทยครบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี โดยในพิธีช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกา ได้จัดให้มีพิธีทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน เก้า รูป ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีได้ร่วมกันสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายายประจำโรงพัก ต่อจากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้กราบไหว้อัฐิบรรพบุรุษตำรวจ และเหล่าวีรชนตำรวจผู้กล้าที่สละชีวิตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ณ บริเวณพิพิธภัณฑ์ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้ร่วมกันเคารพสักการะอนุสาวรีย์วีรชนตำรวจ ผู้ซึ่งเสียสละชีวิตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ณ บริเวณหน้าอาคารกองสืบสวนภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และในเวลา แปดนาฬิการับฟังการอ่านสารของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ณ บริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นต้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงพื้นที่ตรวจโครงการพัฒนาสินค้าสัตว์น้ำและเกษตรค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายสุทักษ์จิระรัตนวงศ์ รองผู้อำนวยการองค์การสะพานปลา ลงพื้นที่ตรวจโครงการพัฒนาสินค้าสัตว์น้ำและเกษตร ท่าเทียบเรือประมงหัวหิน อำเภอหัวหิน มีนางพิชสุภาพแก้วถาวรปลัดอำเภอหัวหิน นายพานพบัวจีน ตัวแทนผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาประจวบคีรีขันธ์ นายประเสริฐแตกช่อนายกสมาคมประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตัวแทนเทศบาลเมืองหัวหินและหน่วยงานต่างๆร่วมลงพื้นที่ นายคมกิจเจริญพัฒนาสมบัติกล่าวว่า ทางองค์การสะพานปลามีโครงการที่จะพัฒนาท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้าน แต่กระบวนการที่จะพัฒนาจะต้องได้รับอนุญาตสิ่งก่อสร้างล่วงล้ำลำน้ำที่อยู่ในการรับผิดชอบของกรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่าจะต้องปรึกษาทางจังหวัดอยู่ในสามเรื่องคือ เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องแผนพัฒนาจังหวัด และเรื่องผังเมืององค์การสะพานปลา และเรื่องผังเมือง องค์การสะพานปลาถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจ ทางจังหวัดเรายินดีที่จะร่วมมือและพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และช่วยเหลือชาวประมง แต่วันนี้ที่มาดูแล้วได้ข้อสรุปว่า ส่วนหนึ่งตามแบบเดิมที่ยื่นคำขอไว้มันอาจจะเข้าเกณฑ์ที่จะต้องทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ก็เลยคุยกันว่าทางองค์การสะพานปลาจะต้องไปปรับรูปแบบใหม่ เพื่อให้อยู่ในข้อกฎหมาย หลังจากปรับรูปแบบใหม่แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ โยธาจังหวัดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และทางสำนักงานจังหวัด เขาจะดูแต่เอกสารอีกทีว่าผ่านไหม หลังจากผ่านแล้วจะต้องกลับมาลงพื้นที่ดูในส่วนที่ได้ปรับแบบใหม่ แต่ถ้าปรับแบบใหม่แล้วผ่าน ก็จะเข้าประชุมคณะทำงานในส่วนของจังหวัด แล้วทางจังหวัดก็จะตอบคำถามในสามประเด็นที่ผมบอกไปข้างต้น ทางจังหวัดกับทางองค์การสะพานปลายินดีที่จะทำงานร่วมกัน ในส่วนที่เป็นอุปสรรคอะไรต่างๆ เพราะว่าเราถือเป็นประโยชน์สาธารณะที่เกิดกับประชาชนในพื้นที่อำเภอหัวหิน เพียงแต่ว่าเราต้องรอบคอบ เอาให้มันถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายนายสุทักษ์จิระรัตนวงศ์กล่าวว่า ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือของประมงพาณิชย์ ก็จะใช้ในภารกิจของประมงขนาดใหญ่ ตอนนี้ธุรกิจประมงไม่ค่อยดี ตามนโยบายของบอร์ดเรามองเห็นว่าการส่งเสริมอาชีพประมงเป็นภารกิจหลักของเรา ซึ่งเรามองเห็นว่ามีปัญหาในเรื่องของการจอดเรือ เรื่องของระเบียบการเดินเรือที่ไม่เหมาะสม เราเองในฐานะรัฐวิสาหกิจที่ดูแลเรื่องนี้ ก็อยากจะเข้ามาพัฒนาทำให้ตรงนี้มีมาตรฐาน จะได้ส่งเสริมอาชีพประมง วันนี้ก็เลยลงพื้นที่กับทางจังหวัด ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่าน ทางองค์การสะพานปลาก็ได้รับความคิดเห็นว่า มีประเด็นไหนที่ยังมีข้อขัดข้องข้อกังวลอยู่ ทางภาคราชการก็อยากทำให้ถูกต้อง ไม่อยากให้มีประเด็นปัญหา เพราะฉะนั้นทางองค์การก็จะรับเรื่องไว้ ในวันพรุ่งนี้จะมีประชุมปรึกษากัน รับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการปรับตรงนี้ว่าทำยังไงให้เหมาะสม แล้วก็เอามานำเสนอในที่ประชุมต่อไป
ครับก็พอดีมีทาง
องค์การสะพานปลา
องค์การสะพานปลานะครับมีโครงการจะพัฒนาท่าเรือท่าเรือประมงเนี่ยครับพื้นบ้านเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งไอ้กระบวนการที่จะไปทำพัฒนาเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตให้เรียกว่าอนุญาตก็คือสิ่งก่อสร้างล่วงล้ำน้ำแม่น้ำนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่านะแต่กระบวนการก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยจะกรมเจ้าท่าเนี่ยเขาจะต้องปรึกษาทางจังหวัดอยู่ในสามเรื่องก็คือส่วนหนึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนที่สองเรื่องแผนพัฒนาจังหวัด ส่วนที่สามเรื่องผังเมืองนะครับอันนี้เรามาดูเนี่ยก็มาดูเพราะว่าองค์การสะพานปลาเนี่ยถือเป็นรัฐวิสาหกิจนะเราทางจังหวัดเราก็ยินดีที่จะร่วมมือเพื่อช่วยพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ช่วยเหลือชาวประมงนะครับแต่วันนี้คือมาดูแล้วได้ข้อสรุปนะว่าส่วนหนึ่งตามแบบเดิมที่ยื่นคำขอไว้เนี่ยมันก็อาจจะเข้าเกณฑ์ที่จะต้องทำ อี ไอ เอ นะครับก็เลยคุยกันว่าทางองค์การสะพานปลาเนี่ยก็จะไปปรับรูปแบบใหม่นะเพื่อให้อยู่ในข้อกฎหมายนะครับหลังจากปรับรูปแบบใหม่แล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางท่านโยธาจังหวัดแล้วก็ทางทสจ แล้วก็ทางสำนักงานจังหวัดเนี่ยเขาจะดูแต่ละเอกสารอีกทีว่าผ่านไหมหลังจากอีกรอบผ่านแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาดูลงพื้นที่อีกทีในส่วนที่ที่ได้ปรับแบบใหม่แต่ถ้าปรับปรับแบบใหม่แล้วเนี่ยผ่านเนี่ยก็คือจะเข้าประชุมคณะทำงานนะครับในส่วนของจังหวัดแล้วจังหวัดก็จะตอบคำถามในสามประเด็นที่ผมบอกไปที่กรมเจ้าท่าครับครับ แต่แต่ส่วนหนึ่งคือทางจังหวัดกับองค์การสะพานปลานะเราก็คือยินดีที่จะทำร่วมกันนะในส่วนที่จะเป็นอุปสรรคอะไรต่างๆนะเพราะเราถือว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะนะที่เกิดกับประชาชนในพื้นที่อำเภอหัวหินนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรอบคอบเพราะให้มันถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายกำหนดนะ
เหยื่อดิไอคอนเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหัวหินค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีผู้เสียหายหลายรายทยอยเข้ามาแจ้งความในคดีดิไอคอน ที่สถานีตำรวจภูธรหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยผู้เสียหายแต่ละรายได้นำเอกสารหลักฐานการโอนเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้อง เข้ามายื่นกับพนักงานสอบสวน เพื่อส่งไปที่กรมบัญชาการสอบสวนกลางและดำเนินคดีต่อไป ซึ่งผู้เสียหายแต่ละคนดูมีสีหน้าที่เคร่งเครียด เนื่องจากกลัวไม่ได้รับเงินที่เสียไปกลับคืนมา พันตำรวจเอกกัมปนาท นาวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินกล่าวว่า ทางสถานีตำรวจภูธรหัวหินพร้อมที่จะปฏิบัติงานในการดูแลรับใช้ประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นข่าวดังในตอนนี้คือเรื่อง ดิไอคอน ตอนนี้ทางโรงพักหัวหินได้จัดทีมพนักงานสอบสวนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงวันธรรมดาสำหรับท่านที่ไม่สะดวกไปแจ้งความที่อื่น ก็สามารถมาที่สถานีตำรวจภูธรหัวหิน ตอนนี้เรารับการแจ้งความและเพิ่มพนักงานสอบสวนอีกชุดหนึ่ง ไว้บริการทุกท่านเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถมาได้ตลอดเวลา ถ้าอยู่ใกล้เคียงหัวหินก็มาได้เลย ตอนนี้มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความจำนวน เก้า ราย มูลค่าความเสียหายประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาทตอนนี้เร่งให้การสอบปากคำ รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง รีบดำเนินการส่งไปที่กรมบัญชาการสอบสวนกลางโดยเร็วที่สุด คาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายทยอยเข้ามาแจ้งความอีกเรื่อยๆ นางสาวอุดมลักษณ์โถยขุนอายุ สี่สิบแปด ปี เล่าว่า ตอนนั้นมีคอร์สสอนออนไลน์ เราไปเจอในเพจเลยสนใจเข้าไปเรียนรู้การขายของออนไลน์ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์ของบอสสวย เรียนประมาณเดือนมิถุนาที่ผ่านมา เขาชวนสมัครสมาชิกค่าสมัคร สองพันห้าร้อย บาท แล้วจะได้รับสินค้ามาทดลองใช้ เริ่มต้นสินค้านั้นเอามาใช้เอง จากนั้นจะมีการชักชวนเข้าไปประชุมสัมมนาในกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็เดินทางไปฟังแล้วก็เชื่อ เพราะหลายๆ อย่างทำให้น่าเชื่อถือ เลยลงเงินเพิ่มรอบแรก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รอบที่สอง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รวมแล้วประมาณ สองแสน กว่าบาท พอมาเป็นข่าวก็เลยหยุดไว้แค่นี้ก่อนคงไม่ทำต่อแล้ว ก็อยากฝากเตือนว่าคอร์สออนไลน์ทำให้เราสามารถไปเรียนรู้ได้ แต่การตัดสินใจทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้
อ๋อพอดีว่าเขามีคอร์สสอนออนไลน์เจอในเพจค่ะ ก็เลยสนใจเข้าไปเรียนรู้ทางการขายของออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่อะฮะเริ่มต้นเขาสอน
สองร้อยเก้าสิบเก้าเพจของอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ครับไม่ใช่จะได้แบบ
เนี่ยครับ
ไปช่วยกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูนี่
เป็นเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะของบอสสวยเนี่ยค่ะ
อืม
ออนไลน์ใช่ค่ะจับมือทำใช่ค่ะ
เรียน TikTok เหรอจับมือทำ TikTok
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
แล้วชักชวนยังไงต่อถึงได้ลงทุนไปสองแสน
อ๋อเขาเขาชวนสมัครสมาชิกสองสองพันห้าแล้วก็ได้รับสินค้ามาทดลองใช้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วสินค้าเรากระจายออกได้ที่เราได้มามีขายได้ไหม
สินค้าเริ่มต้นอะเอามาใช้เอง
อืม
ค่ะเอามาใช้เองแล้วทีนี้ก็เขาก็ชวนไปเข้าประชุมสัมมนาในกรุงเทพ
อืม
ค่ะก็ไปไปก็ พอไปฟังแล้วอืมก็เชื่อมั่นมันมีความ หลายๆอย่างอ่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้เรา
ก็เลยลงเพิ่มค่ะ
ลงเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับพอฟังแล้ว
ลงเพิ่มรอบแรกแสนสองค่ะ
แล้วรอบสองก็คือแปดหมื่น
แล้ว
เก้า เก้าหมื่นเก้ากว่าบาทค่ะ
ก็รวมๆแล้วนี่ก็
ประมาณสองแสน
อืม
อ๋อพอดีไปสมัครแล้ว พ่อมาป่วยมาอะไรก็เลยหยุดการเรียนรู้ไว้ก่อนไปดูแลพ่อก่อน ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยกลับมาก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรก็ มาเกิดเรื่องนี้ก่อน
แล้วนอกจากพี่มีเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างที่ลงทุนแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ยังคนเดียวอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ชักชวนใครเลยค่ะ
อืมแล้วตอนที่ไปประชุมนี้ก็เจอบอสบอสทั้งหลายเหมือนกัน
เจอค่ะ
อืม แล้วรู้สึก
ถึงตอนนี้แล้วก็คงจะ หยุดไว้แค่นี้แล้วไม่ทำแล้ว ค่ะ พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
ค่ะ คือคอร์สออนไลน์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ แต่การจะตัดสินใจทำ ทำธุรกิจ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้ค่ะ
อืม
ค่ะ เรียนรู้อะไรก็ไม่เท่าทำงานของเราเองหรอกค่ะ
นางสนองนาคินชาติอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเล่าว่า ตอนที่ทำอยู่เขาชวนยิงโฆษณารอบละ หนึ่งหมื่น บาท ลงทุนไปสองรอบแล้วก็หยุดไป จังหวะเดียวกันกับคนในหมู่บ้านเขาก็ทำ ทางนั้นเขายิงโฆษณารอบละ หนึ่งพัน บาท เราคิดว่าพอไหวก็เลยไปกับทางนั้น พอไปคุยเขาก็โน้มน้าวอีก เขาใช้ชื่อพ่อเป็นตัวแทนเปิดบิลอีก สองแสนห้าหมื่น บาท และไปคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนไม่มีทุนแต่อยากทำก็เลยให้เพื่อนยืมอีก เผื่อเพื่อนทำสำเร็จเราก็จะได้ด้วย รวมๆแล้วประมาณ แปดแสน บาท เงินก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายที่เหลือจากการที่เราไปซื้อรถเกี่ยวข้าว รถไถ เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่นำมาลงทุน ตั้งแต่ลงทุนมาก็ไม่ได้รับเงินปันผลอะไรเลย วันนี้ก็เลยเข้ามาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ๋อมาแจ้งความค่ะ ขายออนไลน์ของดีไอคอนค่ะ
อืม
ค่ะ มีคนชวนไปพอดีหนูไป
เออ
หนูกลับมาอยู่บ้าน
อ่า
อ่ามากลับอยู่บ้านทีนี้พอดีว่าอยู่ว่างๆหนูก็เลยเข้าไปอ่าไปเล่น
อืม
Facebook อะนะ
เออ
แล้วก็ไปเจออ่าเคสเก้าสิบแปดบาท
อ่า
เรียนขายออนไลน์หนูก็อยากได้ความรู้ตรงนี้มา
อ่า อ่า
หนูก็เลยเข้าไปเรียนพอเรียนแล้วเขาก็เลยอ่าชักชวนไป
อืม
ค่ะโปรวันนั้นโปรเป็นโปรคอลลาเจน คอลลาเจนที่ว่าเราถ้าเราเปิดวันนั้นอะนะ
อืม
เราจะได้โปรที่ว่าได้สิบบาทต่อกล่อง
อ่า
ตลอดชีพ
อ่า
หมายถึงว่าเราเปิด สองแสนห้านะ
อ่า
ค่ะแล้วเราก็มาเรียนต่อเพราะว่าถ้าเราเปิดตรงนี้เราสามารถเข้าไปเรียน
แล้วก็
ได้ ได้เข้าระบบทุกอย่างของ The iCon นะคะหนูก็เลยเข้าไปกับเขา
อ่า อ่า
เอ่อของของที่ซื้อมาหนูขายไม่ได้เลยเพราะเราทำตลาดไม่เป็น ค่ะแล้วก็ก็เราพยายามจะไปเรียนเพื่อที่จะขายแต่เขาก็แนะนำให้เราหาคนมา
อ๋อ
เอ่อหาตัวแทนนะคะเราต้องหาตัวแทนเราหาคนเพิ่มเราถึงจะมีรายได้เขาพูดอย่างนี้เนาะแต่ทีนี้ว่าด้วยว่าเราเป็นคนที่ว่าเออไม่ได้เก่งระบบนี้อยู่แล้ว และเจตนาของเราคือเราตั้งใจที่จะ มาเอ่อมาเรียนรู้เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้ที่บ้านเราพอดีเราทำนาเนาะ เออก็อยากได้ลงสีอยากทำโปรไฟล์เป็นเพื่อที่จะจำหน่ายของพวกนี้ นะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขายตรงนี้เนาะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้
วันนี้มาแจ้งความ มาแจ้งความค่ะ ถึงที่สุดไหม ก็ตามกระบวนการอ่ะเนาะ
อันนี้ด้วย และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ